โดรนของกองทัพรัสเซียพุ่งทะยานเข้าไปยังดินแดนของโปแลนด์ทำให้เครื่องบินรบของโปแลนด์ต้องบินออกมาทำการสกัดกั้นชิ้นส่วนของโดรนร่วงหล่นในโปแลนด์ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ เก้า และ สิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า ในโปแลนด์นั้นมีโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียพุ่งทะยานเข้าไปยังโปแลนด์ก่อนหน้านั้นฝูงโดรนจำนวนหนึ่งของกองทัพรัสเซียพุ่งทะยานเข้าไปยังทิศตะวันออก พุ่งทะยานผ่านกรุงเคียฟแต่ว่าโดรนจำนวนหนึ่งก็พุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่กรุงเคียฟ และโดรนจำนวนหนึ่งได้พุ่งทะยานลงไปทางทิศตะวันตกของยูเครนและพุ่งทะยาน ข้ามชายแดนยูเครนโปแลนด์เข้าไปยังโปแลนด์ระหว่างนั้นเองครับเสียงสัญญาณแจ้งเตือนภัยทางอากาศในโปแลนด์ก็ดังแจ้งเตือน มีรายงานว่าเครื่องบินรบรุ่น F สิบหก ของโปแลนด์ได้บินเข้าไปทำการยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซีย แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียประมาณ ยี่สิบ ลำได้พุ่งทะยานเข้าไปยังโปแลนด์ แต่ไม่มีการรายงานยืนยันแน่ชัดครับว่ามีกี่ลำกันแน่ แต่ว่าที่เมืองซามอสนั้น ชิ้นส่วนของโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียได้ร่วงหล่นใส่ในซามอสครับคาดว่าการที่โดรนร่วงหล่นลงไปนั้น คงจะมีสาเหตุมาจากการที่เครื่องบินรบของโปแลนด์เข้าทำการยิงสกัดกั้น ชิ้นส่วนของโดรนที่ร่วงหล่นลงไปนั้นก็เกิดไฟลุกไหม้ครับ ตามการรายงานได้ระบุว่านอกจากเครื่องบินรบของโปแลนด์จะบินเข้ามาเพื่อปฏิบัติภารกิจปกป้องน่านฟ้าของโปแลนด์แล้วเครื่องบินรบจากประเทศพันธมิตรประเทศสมาชิกเนโต หลายประเทศก็บินออกจากฐานทัพและบินเข้าไปเพื่อเตรียมการที่จะปกป้องอธิปไตยเหนือน่านฟ้าของประเทศสมาชิกเนโต มีสามพื้นที่จังหวัดที่โปแลนด์ได้มีประกาศเตือนให้ประชาชนได้พากันอพยพไปอยู่ในพื้นที่หลุมหลบภัยมีรายงานด้วยว่าสนามบินลับลินและสนามบินบางแห่งในโปแลนด์ได้มีคำสั่งให้ระงับเที่ยวบิน ในช่วงจังหวะที่โดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียพุ่งทะยานเข้าไปยังโปแลนด์ แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่ามีความเป็นไปได้ที่กองทัพรัสเซียจะพุ่งเป้าโจมตีคลังเก็บมิสไซล์ที่อยู่ในโปแลนด์ จากเหตุการณ์ในครั้งนี้มีรายงานด้วยครับว่าเครื่องบินรบรุ่น F สามสิบห้า ของพันธมิตรโปแลนด์ก็ได้บินเข้ามาคุมเชิงในพื้นที่บริเวณชายแดนร่วมกับเครื่องบินลำอื่นๆจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ประเทศสมาชิกเนโตได้มีการส่งเครื่องบินรบเข้าไปปฏิบัติการในพื้นที่รวมทั้งมีการเตรียมความพร้อมในด้านระบบป้องกันภัยทางอากาศมากขึ้น หลังจากที่โดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียพุ่งทะยานเข้าไปยังโปแลนด์แล้ว กระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้ออกมา พูดถึงกรณีดังกล่าวว่า ในวันนี้ ไม่มีใครจะรอดพ้น ใครก็ตามที่สนับสนุนระบอบของเซเลนสกี้จะต้องชดใช้ ดูเหมือนว่าคำกล่าวนี้จะเป็นการยอมรับค่อนข้างที่จะชัดเจนครับว่ารัสเซียได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าไปยังโปแลนด์ สำหรับโปแลนด์นั้นเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นให้กับยูเครนครับเป็นประเทศเพื่อนบ้านในช่วงที่กองทัพรัสเซียรุกรานยูเครนนั้นโปแลนด์ได้เปิดบ้านต้อนรับผู้อพยพชาวยูเครนจำนวนมากครับ และโปแลนด์ยังได้มีการสนับสนุนในการปกป้องอธิปไตยเหนือดินแดนยูเครนด้วย นอกจากนี้การแจ้งเตือนภัยทางอากาศระดับสูงยังได้มีการแจ้งเตือนในพื้นที่สโลวาเกียและฮังการีด้วย และในเวลานี้โปแลนด์ได้มีการปิดจุดผ่านแดนที่เชื่อมต่อกับประเทศเบลารุสเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นการปิดชายแดนสมบูรณ์แบบ คาดว่าที่โปแลนด์ได้มีการปิดจุดผ่านแดนกับประเทศเบลารุสนั้นก็คงจะมีสาเหตุมาจากการที่ เบลารุสเองเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นให้กับรัสเซียและเป็นพื้นที่ที่กองทัพรัสเซียส่งทหารไปประจำการอยู่ และ พื้นที่ของเบลารุสนั้นเป็นพื้นที่ที่กองทัพรัสเซียได้มีการติดตั้งขีปนาวุธที่มีอานุภาพสูง หันปลายกระบอกไปทางประเทศสมาชิกเนโต และในช่วงที่กองทัพรัสเซียจะยกกำลังพลเข้าไปทำการรุกรานยูเครนในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง นั้นก่อนหน้านั้นหลายเดือนรัสเซียได้ส่งกำลังพลไปประจำการไปฝึกซ้อมรบในประเทศ เบลารุส นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ